สวัสดีครับเพื่อนๆมาวันนี้ผมก็กลับมาเล่นกันกับเกม StarCraft 2 นะครับ เป็นเกมที่เก่ามากแล้วแต่เราจะมาเล่นกันในโหมด Co-op Mission โหมดเนี่ยเราต้องเลือกฝ่ายของเราก่อน คือเราผมเล่นกับไอบิ๊กใช่ไหมเนี่ย Co-op กับไอบิ๊กแต่ว่าเผ่าที่เราต้องเล่นเนี่ยมันมีอยู่เพียบเลย วันนี้น่าจะเล่นสักเผ่าหนึ่ง เอา Protoss ป่ะวันนี้เริ่มด้วย Protoss เลย งั้นพี่เอานี่เลยดีกว่าบิ๊ก เบอร์ลาซูถ้าออกเสียงถูกนะ เอาเผ่านี้แหละ แล้วก็ตอนนี้ผมเลเวล 58 คือตัวเกมอาจจะมีไอเนี้ยเลเวลตรงนี้คือเลเวลที่เราสะสมมาใช่ไหม แล้วก็มี skill ให้อัพ power มันจะมี 3 เซต เราก็เลือกว่าจะอัพอะไรไป อันนี้ Dark Pylon ไม่รู้คืออะไร ลืมไปละ ส่วนทางนี้ก็คือ Active Practice Practice ก็คือการที่เรา re HP อ่ะเรียกว่าอะไร re level กลับไปเป็นศูนย์ใหม่ แต่ว่าเราจะปลดล็อกไอ้ skill พวกเนี้ย4อัน ซึ่งวันนี้ผมยังไม่รีนะ เดี๋ยวไปรีนอกรอบ ผมน่าจะหารีนอกรอบหรือไม่ก็อาจจะเป็นคลิปต่อๆไปที่เรารีจนเวลเป็นศูนย์ โอเคนะ เพราะคลิปนี้เราจะมาวอร์มมือก่อน ไม่ได้เล่นนานอาจจะต้องใช้ให้ skill มันตันก่อนเนาะ มาแล้วเราก็เลือกด่านนะ ไม่เอา random mission นะ ระดับความยากเป็น normal ไป อ่ะ normal
ได้ normal
แล้วก็เลือกด่านมันดีกว่า ไม่ random เพราะถ้า random อาจจะเจอด่านที่เล่นไม่เป็น เอาแนวไหนบิ๊ก แนวบุกอย่างเดียว แนวป้องกันหรือแนวอะไร
เอาแนวป้องกันก่อน
ป้องกัน Night of Death ไหม Night of Death ไอที่มันเป็นซอมบี้อ่ะที่ว่าตอนกลางวันเราต้องป้องกันเอ้ยตอนกลางวันเราออกไปทำลายซอมบี้ก็คือซอมบี้จะบุกบ้านอ่ะ
อ๋อ
อันเนี้ยป้องกันแน่นอน
ได้ได้
แต่ถ้าระดับง่ายก็น่าจะจบเร็วนะ มาเริ่ม ready ละ ตัวเกมอ่ะมันมีหลายระดับใช่ไหมมี mission มี mutant มี custom ที่เราเล่นวันนี้มันเป็นระดับ mission น่าจะไม่ยาก โอเค พี่รอ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลย เหมือนภารกิจก็คือตอนกลางวันเนี่ยเห็นป่ะเขาเขียนบอกกลางวันให้เราทำลาย infestation structure ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยให้เราป้องกันบ้านเราเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะบุกมาไม่หยุดเลยใช่ไหมกลางคืนจนกว่าจะเช้า งั้นแผนน่าจะเป็นนั่นบิ๊กทีมพี่อ่ะมันเป็นทีมล่องหนบิ๊กพี่น่าจะเข้าไปทำลายพวกแนวป้องกันที่มันไม่มีตัวมองล่องหนนะโอเคปะส่วนบิ๊กก็คอยส่งทหารเป็นทหารหลักอ่ะ คอยแบบนั่นไปทำทหารหลักไปเรื่อยเหมือนป้อมพี่อ่ะมันจะทำไอจะมี Dark Pylon อ่ะที่ทำให้ฐานเราล่องหนใช่ไหม
ใช่มันมี Dark Pylon
เออฐานเรา ล่องหน แล้วมันเหมือน Dark Pylon อ่ะมันสามารถ warp ไปเลยแบบมันเลือกที่ลงได้เลยอ่ะ มันจะเอาไว้ส่ง unit อย่างรวดเร็วใช่ไหมแบบ teleport unit ไปที่ Dark Pylon ได้ คุณว่าเป็นอย่างนั้นนะ เราลองดูก่อนใช่ป่ะ โอเคป่ะงั้นเดี๋ยวรอให้มันเริ่ม ต้องจำคีย์ลัดให้ได้ ที่เรากลับมาเล่นเพราะว่าเหมือนจะมีข่าวปะ StarCraft เหมือนจะมีว่าทำนู่นทำนี่ แล้วมันก็จะเข้า Xbox ด้วยปะ ก็เลยว่าเล่น อันนี้เราเล่นในตัวนี่ใช่ไหม เราเล่นในตัวไอ้ Blizzard ปะ Blizzard ตัวดั้งเดิมนี่เลยป่ะอาจจะเล่นแบบแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่น
Finally, some backup. Look,
มาละ
I need to get rid of this infestation before it spreads to the rest of the planet.
B โอเค B E
The infested come out at night, but they can't survive the daylight. Use that time to take out their structures.
โอเค กลางวันมันนั่นเราทำอะไรเราไม่ได้
ตอนนี้ก็ดู control กัน
Protoss มันมี C นะ บิ๊กสามารถกด C เป็น Chrono Boost ปะกด C แล้วเลือกฐานได้ มันจะเร่งให้เร็วครับ Chrono Boost เห็นปะ กด C
อ๋อแต่มัน chrono boost ยังเงินไม่ได้ ไอ้ chrono boost แร่ไม่ได้
ไม่ได้มันเอาไว้แลกไม่เป็น Chrono Boost ฐานครับ แนะนำว่าลูกช่วงแรกๆอะบิ๊กให้บิ๊กสร้างตัวไอ้นี่เยอะ ไอ้ตัวเก็บแร่เยอะๆครับ แล้วก็ลงน้ำมัน1โรงน่าจะเก็บแร่ได้3ตัวปะถ้ามันไม่ใช่ลงน้ำมันแบบ auto ปะ ของพี่เนี่ย orbital มันคือลงน้ำมัน auto บิ๊กที่ไม่ต้องเอาตาไอตัวไปเก็บแร่บิ๊ก เห็นปะแล้วพี่มี skill อะไรเนี่ย emergency recall ทำอะไรได้วะ recall กลับบ้านเหรอ แล้วก็มี Dark Pylon เหมือนจะอยู่ได้ไม่นานปะ เป็น cloaking field ลองนะพี่ลองวางรัก Dark Pylon นะ
ลองวางเลย
Dark Pylon วางด้านหน้าเลย Dark Pylon เราต้องเปิดฐานด้วยบิ๊กนี่เกมนี้มันต้องเปิดด้วยบิ๊กเราต้องเอาพวก unit เรามาเปิดทางครับ ถึงจะมองเห็น พี่วาง Dark Pylon นะตัวหนึ่ง วางละ อ๋อ Dark Pylon ไม่มีวันหมดอายุบิ๊ก recall
แต่เหมือนกดถ้าย้ายที่มันจะย้ายอันปะ
ไม่เกี่ยวบิ๊ก Dark Pylon มา recall ได้มา recall unit รอบๆมาตรงกลางนี้ได้ Control X create black hole black hole ที่จะดึงแล้วก็ stun ศัตรูได้ อันนี้เป็น time stop หยุดเวลา อันนี้ deploy shadow guard เรียก shadow guard ออกมา โอเคมาตอนนี้ต้องสร้าง unit แล้ว ลืม พี่สร้างมา2ตัว ทหารไปต่อย2ตัว เอ้ยเป็นดาบฟัน2ตัว แล้วก็สร้างอันนี้ ต้องสร้างโรงอัปเกรด เราต้องรีบสร้างขยายฐาน
อ๋อมันเป็น warp unit นี่หว่า
วะหลักๆอ่ะ อุ้ยตังเยอะเลยลืมสร้าง
Night's almost here.
มีเก็บน้ำมันอยู่
เฮ้ยใกล้กลางคืนแล้วบิ๊ก
I'd start getting ready to deal with the infested if I were you.
20 วิ เฮ้ยต้องป้องกันด้วยบิ๊กอย่าลืมไม่มีอะไรป้องกันเลย unit มีเปล่า
Unit ตอนนี้มีตัวหนึ่ง
มีเปล่า ไม่น่าพอนะศัตรูมาเยอะเลย เนี่ยมัน cloaking ได้ถ้าอยู่ใน cloaking field นี่ก็มีประโยชน์อยู่ กด Y ฐานนี้มา เฮ้ย มืดแล้ว
It's nighttime, Commanders. Fight off the infested until daybreak.
โอเคมาเช้าแล้วบิ๊ก ระดับ normal มันน่าจะบุกไม่มากนะ แต่เราต้องฝึกไว้ บิ๊ก
You have not enough minerals.
ที่ตั้งป้อมนะ ที่มี unit ข้างหน้า3ตัวครับ มาแล้วนะ ประตูมาแล้ว
Time stop available.
โอเคบิ๊กวาง บิ๊กออกไปตีข้างนอกตัวหนึ่ง
Your allies are in battle.
เฮ้ยระวังตายนะ เฮ้ยเฮ้ยมันเยอะบิ๊กตายตาย ตาย เฮ้ย เยอะอะ
บิ๊กปล่อยให้ตายไป
สะสม unit ครับ ตอนนี้เราต้องอัปเกรดฐานแล้วก็สะสม unit เพื่อเตรียมต่อสู้ตอนเช้านะครับ พี่จับนี่อันนี้เป็นอัปเกรด
ได้ครับ
shield ที่ต้องอัพไอ้นี่มันจะทำให้เรา warp ได้ เราไอ้พวก Protoss มันมี skill ในการ warp unit ลง pylon บิ๊กในพื้นที่ของ pylon เห็นปะต้องสร้างไอ้ตัวเนี้ยไอ้เนี้ยไอ้ลูกกลมๆเนี่ยพี่สร้างมันชื่ออะไรวะ Cybernetic บิ๊กเห็นปะ Cybernetic เนี่ย เอสเอาทหารยิง2ตัว
เฮ้ย พี่บุ๊กวางอ๋อตรงนี้มันแตกไปแล้ว หรือมันเป็นเปิดอย่างนี้อยู่แล้ว
อะไรพี่บุ๊กวางอะไร อะไรพี่บุ๊กวางอะไร
ตรงนี้มันเปิดอยู่แล้วใช่ปะ
ตรงไหน
เนี่ยพื้นที่ไอ้ตรงข้างหน้า
ข้างหน้าเหรอ ก็อยู่แล้วก็พี่บอกพี่วางไง เออบิ๊กไม่ฟังเลยดิใช่ปะพี่บอกพี่วางแล้วไง
อ๋อ โอเค บิ๊กนึกว่ามันมีทางแค่ตรงนี้
นั่นแหละบิ๊กตอบพี่ไปห้วนๆปะ พี่บอกแล้วมันมีตรงนี้ กลับ รอบมาเข้ามา มันสั่งให้มันหยุดตรงไหนวะให้ทหารกาด
Research complete.
กด A แล้วก็นี่ปะ Ground to attack เอามาเนี่ยพี่ใช้ Chrono Boost การอัปเกรดตรงนี้ ตอนนี้พอ unit มันได้แล้วมันจะ warp ลงมาได้อย่างเงี้ย มันจะได้โผล่ไปแบบที่ไกลๆได้ กลับเฮ้ยอย่าตายเว้ย เอาเราตั้งกรุ๊ปได้นะบิ๊กกดรวบปะมันจะกดรวบแล้วก็กด control 1ปะ control แล้วก็เลือกเลขไว้เป็นกรุ๊ปได้
I am the voice of the eclipse.
นี่พี่สั่งทหาร unit Shadow มาแล้วบิ๊กไม่ต้องบิ๊กเอาทหารบิ๊กกลับเลยพี่จะพรุ่งนี้ตีให้
โอเค
กลับเข้าไปข้างในครับเข้าไปใน cloaking เลย
Will comply.
โอเคพี่เอาพรุ่งนี้ลุยฐานไป
I am
You sure you want to do that at night, Commanders? The infested will be here any minute.
อ๋อมันใช้ปุ่ม F1 อะไรพวกนี้ด้วยนี่หว่าแย่ละ
ใช่ F1 คือ skill ป่ะหรือไง
F1 คือกดเป็นหมู่อะเป็นหมวดหมู่
Just a little longer, Commanders. The infested can't survive in the sun.
โอเคใกล้แล้ว25วิใกล้เช้าแล้วครับอย่าลืมอัปเกรดนะ ใช้ชาวแล้ว10 วิ
The infested have spotters in the sky. You should probably deal with them soon.
3 2 1เท้าเรียบร้อยปะ ลุยครับ
โอเคเช้าแล้ว
พี่จะไปทางนี้นะ
Okay, Commanders. We need to destroy enough structures today to stay ahead of the infestation.
ก ดอะไรเรียก ทุกตัวนะเว็บ
I've already marked a few for you.
จะมีปุ่มเรียกทุกตัวกดอะไรนะกด T ปะ หรือกด A
บิ๊กลองกด แล้ว W มันคือฐาน
กดอะไรอ่ะ
I am the heart of darkness.
พี่ใช้หยุดเวลาละลุยเลย
โอเคบิ๊กลงมาช่วย
อ๋อเราสามารถนี่ได้พี่ลืมไปเลยครับเราสามารถกดฐานอะ
Upgrade complete.
control แล้วก็เลข3เนี่ยเบกเราสามารถสั่งกดเลข3แล้วก็สั่ง unit ลงมาได้เงี้ย
You must construct additional pylons.
Sending you the coordinates for more structures.
ไปไปไปทำลายเข้าไปบิ๊กทำลายเด็กทหารมึงอยู่นี่ไง มาเรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ครับไปหมดแล้ว
For now.
โอเคเดี๋ยวพี่จะอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะพี่จะสร้างทหารครับ เราขาด
Upgrade complete.
pylon ครับ
You must construct additional pylons.
โอเคเราไม่มี pylon ว่างเปล่า B A B E B E ไปสร้าง pylon ไป
Shadow Guard ready for deployment.
โอเค Shadow Guard พร้อมแล้ว B F นี่ให้สร้างฐานนี้ไปฐานเกรด V แล้วก็ตรงนี้เป็นฐานอัปเกรดอีกแบบหนึ่ง V อันนี้เป็นโรงยานบิน จำได้ละ เฮ้ยพี่จำคีย์ได้อยู่บิ๊ก
ตอนนี้บิ๊กเน้นกดเร็วอ่ะบิ๊กจำคีย์ไม่ได้
โอเคเราลุยดีกว่าไหม
ได้ลุยเลย
ไปพี่ลุยพี่ด้านบนบิ๊กแยกไปเลยเอาจะแยกจะไปพร้อมพี่
ไปพร้อมกันเลย
มาขึ้นบน
We're not done yet, Commanders. Here's some more structures to burn out.
ดูดละลงกันละ
บิ๊กเน้นตีฐานเอา
จะดูกาด
There's still a lot of infestation left, but we'll get every last bit of it.
จัดการ unit ตรงนี้ บิ๊ก
โอเคตีให้หมดเลย
ทำลายยานบินก่อน
โอ้ท่า อันนี้คืออะไรอ่ะ
Activating emergency shields.
อ๋อ emergency shield
เฮ้ยดี Emergency Shield ลุยไปเลย
Upgrade complete.
แล้ว unit พี่ตายเพียบเลยอะ แต่น้อยมาก เอ้ยใกล้จะมืดแล้วนะระวัง
Get ready for nightfall.
โอเค
พี่เอา unit กลับบ้านดีกว่าบิ๊ก
Detecting more structures at this location.
โอเคพี่เอา unit กลับบ้านนะ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
โอเคครับ
มันใช้ recall ได้เนี่ยกด R อ๋อโอเคกด R มันเป็นการ warp unit ทั้งหมดในพื้นที่บิ๊กบิ๊กอยู่ตรงนี้บิ๊กลงกับพี่ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยจะลอง recall ดูนะ
Upgrade complete.
A lot of dead out there. Make sure that we don't join them.
เอ้ยโอเค กลับแล้วปะ ใช่ไหม
เขาก็กลับมาแล้ว
ไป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 
ใช่
Is the void.
ที่ตรงนี้
I like the hustle,
บิ๊กไปกันด้านหลังข้างบน
but
เนี่ยถ้ามันจะบุกนะ
I'd advise against it, Commanders.
ได้ในพิการด้าน
It'll be easier to take out the structures in the daytime.
หลังนี้
โอเค correction อาตายทหารที่ ตาย
Time stop online.
unit มา อัปเกรดตรงนี้แล้วก็ เกรดอันนี้ อัปเกรดพวกยานบินได้เวลาสร้างยานบินเป็น control เลข
Our pylon is under attack.
4 อ่ะ
Your allies are in battle.
ยานบินอยู่ นี่
มายานปล่อยลูกบอลวิทยานปล่อยลูกบอลละ
โอเคครับ
Template อ๋อ template
พยายามสร้าง pylon เยอะๆนะ จำได้ว่า pylon มันเป็นตัวเอาไว้เนี่ยป่ะเพิ่มปริมาณเพิ่ม maximum ของ unit เราป่ะ
It is a good day to die.
ต้องคอยอัปเกรด unit ไอ้พวกนี้ด้วยฐานต่างๆ
Shadow Guard available.
เออพี่มีเทคนิคบิ๊กของ Protoss อะเหมือนเขาจะเอาฐานมากันด้านหน้าให้ unit เราอยู่ด้านหลังไม่เดินออกไปข้างนอกไป เพราะไอตัว Protoss มัน warp ออกไปได้ใช่ไหมพี่จะวาง pylon เนี่ยไว้ข้างนอก
ใช่
pylon มัน recall ได้ไง warp ออกไปได้
Your allies are in battle.
One of our barricades is being hit hard.
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังโดนตุย หลังโดนตุยหลังโดนตุย ไหวปะ
โอเคบีเห็นละ
Is under attack.
เดี๋ยวบีเอาส่งไปตี
อ่ะพี่ดูดไป
The Marines named these ones Kaboomers.
ไปไป ไป
The acid spit is bad enough, but just wait until they explode.
Research complete.
โอเค ไหวปะวะข้างหลัง
ไหวอยู่
Base is under attack. Upgrade complete.
โอเค upgrade complete โอ้เยอะจัดอะขอให้ทำเยอะจัด นี่ไงพี่ได้นี่แล้ว unit ล่องหน มา unit ล่องหน
ผมบิ๊กสร้างฐานครบทุกอย่างแล้ว
เฮ้ยป้อมแตก เฮ้ยพวกนี้มันปล่อยอ้วกใส่บ้านพี่
อ๋อมันบินเข้ามาเหรอ
มันปล่อยอ้วกใส่ Infestor อะ Infestor ปล่อยอ้วกใส่
Daybreak is just around the corner. Hold the line until then.
ดูดรวม ใกล้เช้าแล้วบิ๊ก10 วิ
โอเคครับ
Upgrade. Your allies are in battle.
รอเช้ารอเช้ารอเช้านิดนึง
Upgrade complete.
ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวจะระเบิด
Sunrise. That's our cue to move.
เรียบร้อยปะเช้า แล้วบิ๊ก
We won't have enough time later if we destroy too few structures today.
มาเดี๋ยวเรารวม unit เยอะๆนะ control เลข3แล้วก็ สับโทรศัพท์ อันนี้ไว้ในบ้านตัวหนึ่ง
From the shadows I come.
โอเคอัปเกรด อัปเกรด มาได้เรียบร้อยตรงนี้ มาตัวเก็บแร่ตัวนี้
บิ๊กส่งหน่วยของบิ๊กตามพี่บุ๊กหน้าด้านหน้าไปเดี๋ยวด้านหลังบิ๊กส่งตัวเก่งๆไปสามตัวพอ
นี่ skill อะไรไม่รู้
You require more Vespene gas.
อะ น้ำมันหมดว่ะ อัปเกรดอะไรไม่ได้เลยน้ำมันหมด
Your allies are in battle.
โอเคปะพี่ว่าแยกลุยดีกว่าบิ๊กพี่จะส่งตามพี่บุ๊กไปบิ๊กเราแยกลุยดีกว่าบิ๊กช้าบิ๊ก
Looks like we can find additional structures.
ได้ครับบิ๊กส่งด้านหลังไปละโอ้ยโอ้ยเอาตุ่มมันน้อยไป
แยกลุย มัน auto ไม่ได้บิ๊กเกมเนี่ยไม่ใช่เกม auto บิ๊ก มันยากนะมัน auto ไม่ได้อะ
I am activating emergency shields.
ถ้า emergency shield แล้วลุยเลยลุยบนก่อน
Shadow Guard.
นี่ทำไมได้เป็นยาน anti-air แน่เลย ไม่เป็น anti-air เห็นยิงเลย
Upgrade complete. Very well. Your allies are in
มันส่งนี่มา
Your allies are in battle. From the shadows I walk the shadow.
หยุดเวลา ลุยเลยหยุดเวลาแล้ว เอ้ย unit ไปอยู่นิ่งๆเพียบเลยอะ ตลอดอะยืนนิ่งไม่สั่งมันตาม ยืนนิ่งไปแล้ว
I've got another sector with structures on my scanners.
โอเคบิ๊กสั่งให้มันเดินไปละ
วันนี้วันที่3แล้วนะซอมบี้ ยิ่งหลายวันมันยิ่งเก่งมะ
ใช่ยิ่งหลายวันยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆเก่งด้วย
ไอ้ black hole ดูดไป ระหว่างนี้เราต้อง อัปเกรดทหารด้วยนะ
About half of the infestation has been cleared out. Don't give up.
Allies are in battle.
โอ้ตังค์หมดเหรอ อ๋อเออว่ะบิ๊กลืมที่จริงไม่ต้องสร้างฐานทหารได้เยอะกว่านี้นี่หว่า
You require more Vespene gas.
น้ำมันเกลี้ยง ละ ไปพี่กลับแล้วทางนี้หมดละ40วิน่าจะกลับละ เหลือด้านขวาทางนี้ครับในแมปปะกลับแล้วนะ
ครับ
พี่อาจจะนั่นป้าหนึ่งช่วง แรกๆยังเล่นไม่ค่อยนิ่งไหม
The day's gonna end soon, Commanders.
ยังแบบจำคีย์ไม่ได้แต่พี่ใช้เรื่องความเร็วเอาแทนเด็ก
ใช่
Your allies are in battle.
คุกคิกคุกคิกแบบสมัยก่อนเนาะ ใช้ความนั่นเอาแล้วก็อันนี้ต้อง F1 F1 เป็นเรียก unit ที่ไม่ทำงานมาปะ
Upgrade complete.
F1 เรียกไอตัวไอ้นั่นอะ
We're not done yet, Commanders.
probe เขาเรียกว่า probe อันนี้จะไม่ได้ชื่อมัน
Here's some more structures to burn out.
นี่กลับฐานแล้วนะ ลองตายนะพวกด้านนอกอะ
Your allies are in battle.
Another night, another fight. Keep them out of our base. Looks like there's a virophage among the infested.
เฮ้ยมันมี biophage ตรงนี้บิ๊ก
Might be a good idea to kill it.
เป็น quest ย่อยครับ
We can only do that at night.
บิ๊กมี unit ที่ยืนโง่ๆเพียบเลยบิ๊กแถว นั้น
You have until sunrise to attack the virophage.
อ๋อแถวๆนี้โอ เค
Can't kill it now.
ยืนโง่ๆเพียบเลยระวัง ตายนะเฮ้ยหรือจะ
You can come back to it tomorrow night.
เดิน
ไป biophage พี่ไปช่วยได้
ไปเบลเฟดได้
พี่วางไอ้นี่วางไอ้ตัว pylon วางเลยวางเลยไปเลย
Your allies are in battle.
โอเค
Complete.
บิ๊กเอานี้ไปลงเลย
เฮ้ยโอเค
Don't get too bold out there.
งั้นก็ไหวแล้วปะเดียว
If our base falls to the infested, this planet will be lost.
ไปพี่ช่วยละ
Your allies are in battle.
อันนี้ทำอะไรได้อะ force enemy to attack อ๋อทำให้ศัตรูโดนตีกันเอง หลอนตีกันเอง
Nice job, Commanders.
Research.
Now we don't have to worry about the virophage after we clear out the structures.
เอ้ย โอเคปะ ยืนตรงนี้ก็ได้นะถ้าไม่อยากไปไหนยืนตรงนี้ปลอดภัยเข้ามาในวงอะ ดักไว้ โอเค
Like the hustle, but
บิ๊กจะตีพวก ด้านหลังเหรอ
I'd advise against it, Commanders. It'll be easier to take out the structures in the daytime.
ใช่บิ๊กตี ด้านหลังสองทางนั่นน่ะ
Your allies are in battle.
Looks like they're trying to tear down a barricade.
เฮ้ยด้านหลัง ด้านหลังมีตัวมาหลอยบิ๊ก
อ๋อหลังฝั่งนู้นเหรอ
ให้หลังฝั่งนู้นมีคนมาหลอย
รอแป๊บนึงนะ
Our pylon is under attack.
พี่วาง นี่ปุ๊บแล้วก็
You'll have to defend that barricade if it's gonna stay standing.
เฟดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
Your allies are in battle. You require more Vespene gas.
Don't get too bold out there. If our base falls to the infested, this planet will be lost.
Our pylon is under attack.
ที่ลืมสร้างอันเนี้ยทำไมมันลืมสร้างอ่ะ คนละซูคนละอ๋อโอเคไม่สามารถวาง facility นี้ได้หรอ robotic วาง robotic ไม่ได้ ไปบ้านโดนหลอยตรงนี้วะข้างหน้า ไม่มีตัวยิง anti-air
Upgrade complete.
ช็อตไปช็อตไป
Your allies are in battle.
บ้านก่อนพวกนี้ ช็อตไปช็อตไปตาย
Your allies are in battle.
Are you kidding me? Amon wants to attack us now too? Perfect.
เฮ้ยไอ้นั่นส่งเอมอนมันส่ง unit มาปะ ด้านบน พี่ไปช่วยละพี่ส่งไอ้ตัวเครื่องบินไปช่วย อ๋อโอเคบิ๊กส่ง unit ไปป้องกันเพียบเลยวะเฮ้ยมันจะเข้ามาในบ้านเรา เข้ามาในบ้านเรามัน speed มัน boost ไปในบ้าน
โอ เค
Don't give up, Commanders. This nightmare is about to end.
Your
ช็อตไปช็อตไปช็อตไป โอ้เข้ามาช็อตในบ้าน
Research complete.
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
unit มาเสริม ในบ้าน ที่สามารถ research ตรงเนี้ย
We face the enemy.
สามารถสะกดจิตได้ ท่านี้จะ research สะกดจิต เฮ้ยเช้าแล้วมาได้เวลาถ่ายเลย รอบนี้น่าจะถ่ายให้หมดเลยนะ ที่ถ่ายละเอางี้บิ๊กไปโจมตีด้านนี้ไ
Your allies are in battle.
อ้ตรงนั้นนั่นแหละ มันเห็นใช่ไหมว่าเพื่อนกำลังมองตรงไหนอยู่เนาะ พี่ไปถ่ายตอนต่อเลยพี่จะไปถ่ายข้างบน
ใช่
พี่จะถ่ายโซนเนี้ยพี่จะถ่ายโซนนี้นะบิ๊กไปถ่ายโซนอื่นไปรวมที่เดียวบิ๊กพี่ไปข้างล่างพี่ไปข้างบน แยกกันถ่ายครับ
ได้ได้
Your
ยี่ไปถ่ายแถวนี้
are in battle.
เออได้เนี่ยแถวๆเนี้ ย
Sending you the coordinates for more structures.
โอเคถ่ายเลย
Your allies are in battle.
อันนี้ทำอะไรได้อะ
It is a good day to die.
Cloaking Stasis
Shielding our warriors now. Us. Your allies are in battle.
Cloaking
Your allies are in battle.
โอเคครับลุยเลย พี่ลุยละ วางฐานนี้ไว้
The infestation is almost gone, but we need to get the rest of it for this to work.
โอเคครับพี่จะเข้าทางนี้
Upgrade complete.
นี้ตีหมดละเหลือข้างล่าง
โอเค หยุดเวลาละ ลุยเข้าไปอยู่เวลาโดนเต็มๆกดจิตได้สะกดจิตตัวไหนดีไม่ทันละ
อ๋อ
ตายหมด
เมื่อกี้หยุดเวลาเวลาในด่านก็หยุดด้วย
ใช่เหรอมันเกี่ยวอะ เหลือแค่ตรงนี้บิ๊กฐานสุดท้ายครับ
ได้กำลังบุกอยู่
ที่วางไพลอนช่วยอันนี้
The sky is beckon. The sky is.
ไอ้นี่สรุปมันทำอะไรได้วะ เหมือนจะวางเป็นอันนี้ ยิงออกไปเป็น stasis มันคืออะไรอ่ะ trap nearby อ๋อมัน ทำให้ศัตรู
I can't believe it!
นั่นบิ๊กโดนแช่แข็ง
We actually did it! I mean,
เป็นกับดักวางแช่ แข็ง
of course we did it! Never had a doubt.
ยิงชนะแล้ว
เรียบร้อยเอ้ยโอเค ก็ง่ายๆเนี่ยมันเป็นระดับแน่นปะระดับไม่ยากปะกดที่ score screen นะอย่ากดรีวายถ้ารีวายมันจะเป็นการไปนั่งดู ได้อะไรบ้าง มี first win of the day
เลเวล 69พอดี
ฮะเลเวลอะไร
เลเวล69
69โอเค ของพี่58เองอ่ะ ไม่ได้พี่เวลน้อยกว่าบิ๊กปะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่บุ๊กรีมาปะ
ไม่เกี่ยวดิ custom มันไม่เกี่ยวกับเวลนี่ดิพวกนี้มันเวลตันแล้ว อ๋อพี่ไปเล่นพิกทิสไงพี่ไปเล่นตัวที่มันเวลไม่ตันมันเลยไม่เข้าไม่เพิ่มเวล custom บิ๊ก เวล custom ต้องเล่นตัวที่เวลตันปะเวล15ปะ จะเริ่มเก็บ custom แต่เมื่อกี้พี่ไปเริ่มเก็บเวล custom ไอเนี่ยพี่เล่นตัวเวลตัน โอเคงั้นน่าจะประมาณเท่านี้สำหรับเกม StarCraft ใน part นี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ใครอยากให้ผมลองเล่นตัวอะไรคอมเมนต์กันมาได้นะบางตัวที่ผมไม่มีก็คงจะต้องนั่นก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้เล่นหรือเปล่าไอเกมนี้มันค่อนข้างเก่าแล้วบางตัวที่ผมยังไม่มีเนี่ยน่าจะมีอยู่แค่นี้ไอตัวที่มันข้างบนอ่ะแถบด้านบนพวกนี้ถึงตัวนี้แล้วก็ด้านล่างอีกตัวหนึ่ง
ตัว Xbox Pass มันจะมาปะน่าจะปลดตัวให้เล่น
ที่มีไว้ ไม่รู้อ่ะ เออไม่อีกนานเลยไม่รู้นานป่ะบิ๊กเพราะว่ามันนั่นปะ เราลงคลิปอะไม่รู้จะ Xbox Pass มายัง แต่มันไม่ได้ปลดทุกตัวป่ะ Xbox Pass อะ ปลดปะ
น่าจะทุกตัวนะ
ทุกตัวนี้เลยเหรอ
ใช่บีคิดว่าทุกตัวเพราะว่ามันก็เหมือนพวก
หรอ
League of Legends อะที่มันเคยเปิดอะเปิดทุกตัวอะ
เออ โอเคงั้นก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวถ้ามันมามันไม่มันเป็น ID นี่ป่ะมันก็น่าจะต่อมันปลดให้เราไหมถ้าเราเอา ID Bethesda มาเอ้ยเอา ID ตัวนี้มาลงอะวิสาดอะ
ต่อน่าจะต่อ
ก็คือปลดให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับบีคิดว่าเป็นงั้น
โอเค งั้นเดี๋ยวไว้ลองคราวหน้าวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละ